วันที่ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 พนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา เครือข่ายอำเภอคำม่วง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 ได้เข้าร่วมพิธีปล่อยแถวกิจกรรมรณรงค์เฝ้าระวัง และส่งเสริมกิจกรรมวันลอยกระทง และรับมอบนโยบายจากดร.ชัชวาล อาราช ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 เพื่อลงพื้นที่เสี่ยง และสุ่มตรวจดูแลนักเรียนนักศึกษา ที่มีความประพฤติไม่เหมาะสม ในช่วงเทศกาลวันลอยกระทง ในพื้นที่อำเภอคำม่วง ได้แก่ สวนหลวงร.9 จุดลอยกระทงเทศบาลตำบลคำม่วง จุดลอยกระทงเทศบาลตำบลโพน และปตท.บ้านโพน